เรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับการอายัดบัญชีธนาคาร เพื่อจัดการกับปัญหาบัญชีม้า และอาชญากรรมออนไลน์นั้นมีความคืบหน้าล่าสุดที่สำคัญ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปรับปรุงแนวทาง เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้สุจริตที่ได้รับผลกระทบ สรุปความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ปลดล็อกบัญชีเร็วขึ้น จากเดิมที่อาจใช้เวลาหลายวัน ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันเพื่อเร่งกระบวนการปลดล็อกบัญชีให้เร็วขึ้น โดยมีเป้าหมายให้ปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์ภายใน 4 ชั่วโมง หลังจากที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ หรือสปอท ส่งข้อมูลไปยังธนาคารแล้ว ปรับปรุงเกณฑ์การระงับบัญชี ธปท.กำลังปรับปรุงเกณฑ์การพิจารณาบัญชีม้าให้รัดกุมมากขึ้น เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนและร้านค้าที่สุจริต โดยจะเน้นการตรวจสอบที่ตรงจุดมากขึ้นครับ แยกประเภทบัญชี มีการแบ่งกลุ่มบัญชีที่ถูกระงับเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มมิจฉาชีพ ซึ่งจะมีหมายอายัดจากตำรวจอย่างชัดเจน และกลุ่มประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งยอดเงินที่ถูกระงับจะเป็นเพียงยอดโอนต้องสงสัย ไม่ใช่การอายัดทั้งบัญชี กรณีที่บัญชีถูกอายัดโดยไม่ตั้งใจ หากคุณเป็นผู้สุจริต แต่บัญชีถูกระงับ สามารถดำเนินการได้ดังนี้นะครับ 1. ติดต่อธนาคารเพื่อสอบถามว่าบัญชีถูกระงับด้วยสาเหตุใดและโดยหน่วยงานใด 2. ติดต่อศูนย์ AOC 144 กด 2 เพื่อยื่นเรื่องขอให้เพิกถอนการระงับบัญชี โดยทางศูนย์จะทำหน้าที่รับเรื่องและประสานงานกับธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครับ ในกรณีที่ต้องการยกเลิกการอายัด ควรเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น คำสั่งยกเลิกการอายัดจากพนักงานสอบสวน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ มาตรการทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์หลักเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ให้ได้มากที่สุดครับ หลายคนคงตั้งคำถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่า บัญชีไหนเป็นบัญชีบริสุทธิ์ ไม่ใช่บัญชีม้า ธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้ข้อมูลหลายอย่างเพื่อระบุบัญชีม้า ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นที่พฤติกรรมการทำธุรกรรมที่ผิดปกติเป็นหลัก โดยสามารถสรุปวิธีสังเกต และพฤติกรรมที่เข้าข่ายบัญชีม้าได้ดังนี้ครับ ลักษณะและพฤติกรรมที่เข้าข่ายบัญชีม้า พฤติกรรมการโอนเงินที่ผิดปกติ มีการโอนเงินเข้าออกบัญชีจำนวนมากและถี่ผิดปกติ โดยเฉพาะจากหลายบัญชีที่ไม่คุ้นเคย และไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ซึ่งไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมการทำธุรกรรมปกติของผู้ใช้งานทั่วไป การรับจ้างเปิดบัญชี บุคคลที่ถูกชักชวนหรือหลอกลวงให้เปิดบัญชีธนาคาร เพื่อนำไปให้ผู้อื่นใช้ โดยอาจได้รับค่าตอบแทนเป็นเงิน ค่าเช่า หรือเงินรางวัลต่างๆ การเชื่อมโยงกับอาชญากรรมออนไลน์ บัญชีที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เช่น การหลอกลวงออนไลน์ การพนันออนไลน์ หรือการฟอกเงิน การเปิดบัญชีหลายบัญชีในเวลาสั้น การที่บุคคลหนึ่งเปิดบัญชีธนาคารจำนวนมากผิดปกติในระยะเวลาอันสั้น อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าบัญชีเหล่านั้นมีเจตนาเพื่อนำไปใช้ในทางที่ผิดครับ วิธีตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับประชาชน หากคุณต้องการตรวจสอบบัญชีที่ต้องทำธุรกรรมด้วย สามารถใช้เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลบัญชีม้าได้ เช่น เว็บไซต์ www.blacklistseller.com หรือเว็บไซต์ checkkorn.com เพื่อกรอกเลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ หรือ URL ของร้านค้าเพื่อตรวจสอบประวัติความเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง แต่อย่างไรก็ตาม การป้องกันที่ดีที่สุดคือการระมัดระวังตนเอง ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว หรือยอมรับข้อเสนอการรับจ้างเปิดบัญชีจากบุคคลที่ไม่รู้จัก เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ